One more beautiful lie, one touch and I ignite.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีครับจนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่อง TaraKuma กันอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาเริ่มวันที่หนึ่งใหม่นะเออขอโทษจริงๆนะเซิร์ฟที่แล้วมันเกลือมาก เหตุผลที่เลิกเล่นไปก็เพราะหนึ่งเลยเกลือสองคือเลยคือเวลไม่ทันเออเวลตามคนอื่นมันไม่ทันละ ใช่ ก็เดี๋ยวให้ดูเหตุผลที่เลิกอย่างแรกเลยนะดู เนี่ยเห็นไหม มันได้อีอ้วนกับ แทงท็อปมาเออก็เลยช่างแม่งเลิกเล่นแม่งเลย ก็นั่นแหละก็เลยมาเล่นเซิร์ฟใหม่นะ และบอกเลยไอดีนี้ไม่ได้รีด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนว่าสุ่มไปกี่ใบละ นี่สุ่มไปแปดสิบใบนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเห็นแล้วจะอึ้ง ดู แปดสิบใบไม่ได้ฮัทหลุดเลนออกมาเป็นกระบองโคตรตึงอ่ะ เฮ้ย เออนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอีก จะสุ่มสุ่มตู้ทัดเนี่ยแหละ ขอให้มันได้มาเหอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มอยู่เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันก่อนนะ วันนี้ผมก็น่าจะจบที่เวลยี่สิบ หกได้แบบชิวๆนะ แล้วก็ ของที่เรากดไปก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูนี่ รอสามร้อยแปดสิบนะถึงสามร้อยแปดสิบก็หยุดเลยนะ ส่วนป่องม่วงก็กดไป สองรอบ เดี๋ยวตัวดำค่อยซื้อ มันหมดไปแล้วนี่เออหมดตัวดำหมดไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อน ภาพอ่ะ มาแล้วนี่วะ มากดนี้ก่อน ตามที่มันบอกให้กด นี่ รับไปให้หมดเลย โอเครับมาให้หมดเลยนะ ชึบ เรียบร้อย นี่นะ นี่ก็น่าจะปลดภาพนี้ได้ละ วันแรกนะ ชึบ โอเคก็ปลดได้แบบง่ายๆ ชึบ ก็กลับมาติดอยู่ภาพนี้เหมือนเดิม เรียบร้อย เซิร์ฟนี้น่าจะ เล่นแบบ ชิลๆแล้วล่ะนะเพราะว่าผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าวันพฤหัส วันศุกร์ผมจะไปเข้าค่ายนะเออก็อาจจะไม่ลงคลิปผมก็น่าจะลงคลิปอยู่แหละแต่ว่าจะเป็นคลิปดอง น่าจะใช่ ต้องรอดูก่อนนะ เดี๋ยวมาดูนี้กันต่อดีกว่า นี่ อันดับตอนนี้เราก็อยู่ที่อันดับห้าสิบแปดของเซิร์ฟนะ ที่หนึ่งก็ นี่จัดปู่บอมไปละ แต่ดูทรงไม่มีทัดสอง เฮ้ยของทองว่ะ เซิร์ฟนี้ไม่แน่ผมอาจจะเติมนิดหน่อยนะ เติมเอาอาวุธสามดาวของ เนี่ย เติมห้าวัน ผมก็น่าจะเติมเอาแพ็คฟูลวันแรกก็ วันพรุ่งนี้นะ ก็น่าจะจัดแพ็คนี่แหละ เอาอันนี้ไปก่อน วันที่สองก็เอาอันนี้ แล้ววันที่สามสี่ห้าก็ดูไปก่อน มีอะไรให้เติมมาก็เติมเรื่อยๆแหละ เซิร์ฟนี้น่าจะดูทรงละ น่าจะได้เติมเรื่อยๆ นะ พลังวันนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็อยู่แค่สองหมื่นเอง มา ผมก็น่าจะสุ่มตู้นี้แล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้มันออกไปเมื่อกี้ไง ผมสุ่มไปเมื่อกี้แล้วได้เป็นดุดเลดกระบอง มันไม่น่าจะออกสองโลติดเกมเหี้ยเนี่ย มันไม่เคยออกหรอก เออ บอกเลย ผมพูดด้วยความจริงเลยนะ มันไม่เคยออกเลย ตั้งแต่ผมเล่นมา ไม่เคยแบบสองทองสองโลติดอะไรแบบเนี้ย ไม่เคย ส่วนใหญ่จะแบบสักสี่ห้าโลจะออกมารอบหนึ่ง เฮ้ย ขอเป็นตัวคอนะ เพราะตอนนี้ไม่มีคอเลย เอาเป็นจีนัทก็ได้ อะไรก็ได้ เออ ออกมาเป็นหน้ากากหวานนี่ก็สำหรับผมนี่ก็คือดีเลยนะ เพราะ เพราะผมไม่มีคอใช้คอหน้ากากหวานก็ได้ ไป สิบโล กระตุกแบบนี้ ทองหรือเปล่า กระตุกแบบนี้ ไม่ใช่ทองว่ะ ม่วง อือหือ ตัวปืน เรียบร้อย เกลือยับยับ หมุนด้วย เฮ้ย คนอื่นเขา ทำไมเขาเหมือนดวงดีกันจังเลยวะ ดูเราดิ น่าแต่เหี้ยอะไรมาละ เอามาแทนมูมิงไรเดอร์เลยนะ แล้วก็ปั้นมันเลย แต่ว่ากระป๋องไม่มีตอนนี้ ก็เอาเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นไปก่อน ปั้นปั้นไปก่อน ตอนนี้ต้องใช้คอ คือแบบลูกไฟไม่มีลำบากลำบาก ปั้นไปเลย ก็อยู่ที่สองหมื่นพอดีเลย โอเค ก็ถือว่าได้นะ ส่วนเจนัสผมก็อยู่ประมาณนี้นะ เจนัสผมก็ทำพลังไปได้ที่ เดี๋ยวก่อนลองปั้นไปดูสักแป๊บสักพักหนึ่ง ก็อยู่ที่หกพันสามร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่อันดับ เจนอสผมก็อยู่ที่ระดับที่ยี่สิบสาม ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดเนี่ย เนี่ย ของผมก็ใส่เป็นประมาณนี้เลย อันนี้เลือดเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้เลือดแล้วก็อะไรไม่รู้ อันนี้ก็เลือดความเร็ว อันนี้ก็ป้องกันโจมตี ใส่ใส่ไปก่อนนะวันแรกมันไม่มีอะไรให้ใส่อยู่ละ เฮ้ย มีคนจัดด้วยว่ะ โคตรตึง ก็ตึงอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาฟาร์มของฟ้ากันนะ พรุ่งนี้ผมจะเริ่มฟาร์มของฟ้า มั้ง ดูก่อน ไม่แน่อาจจะ ได้วันที่สามนู่นแหละ มั้ง ต้องรอดูก่อนนะ มา รับมาให้หมดก่อน ก็ประมาณนี้นะวันที่หนึ่ง เอาจริงนะฮะ ถ้าเปลี่ยนกระบองเป็น เป็นตัวอื่นอะ เออ อย่างเป็นทัดสองหรือ ผมคิดผมนะขอเป็น ถ้าไม่เอาอะไรมากนะ ก็ออกมาเป็น จี โฟร์ ก็ได้ ถ้าแบบต่ำๆเลยนะ จี โฟร์ ถ้าสูงๆหน่อยก็ขอเป็นสัก อืม เอาทัดมาก็ได้นะ เออ แต่มันไม่มีโอกาสออกหรอก สุ่มใบเดียวไปเลย สุ่มผ่านการ์ด เออ ใช่เกมนี้เดี๋ยวอาทิตย์สองมันก็จะมีกิจกรรม อ๋อ ทัดสองอยู่แล้วนี่ แต่ไม่เป็นไร เราไม่สนใจเรื่องนั้นนะ เพราะว่าเวลสี่สิบเมื่อไหร่ บิดแน่นอน มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเวลสี่สิบมันจะได้ การ์ด ตัวม่วง ยี่สิบใบเข้ามาในกล่องนี้นะ เราก็จะมาสุ่มตอนนั้นทีเดียวเลย ก็ ถ้ารวมจากฟุบุกิตรงนี้แล้วอีกสักสิบใบก็จะกลายเป็นสามสิบ ตรงนี้อีกสิบก็กลายเป็นสี่สิบ เดี๋ยวสัก ตอนนั้นเราก็น่าจะมีตัวดำสักสี่สิบใบ เราก็จะไปสุ่มตอนนั้นทีเดียวเลยละกันนะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป พี วี พี ดีกว่า มาพูดมาเยอะแล้ว พี วี พี ตบคนสักนิดนึงละกัน ใส่ทีมนี่ไป มีคอเล่นละทีนี้ ไต่คิวเลย ตอนแรกคือแบบไม่มีคอ ไม่มีลูกไฟจะเล่นเลยนะ เออ และกาโร่เขาได้ปล่อยหมัดก่อน หนึ่งหมื่น damage และเจนอตผมสวนไป หกหมื่น แล้วเฮ้ย และเจนอตเขาสวนว่ะ สวนสองหมื่น ไม่คณามือหรอก ต่อยเรียบร้อย แตก แตกไป ตามระเบียบ ผมบอกแล้วเจนอตผมปั้นสุดเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไต่ๆไปก่อนนะ เพราะว่าใส่โค้ดแล้วมันได้ของมา เอาจริงนะ ไม่ ถ้ามันออกมาเป็นท่าสองเนี่ยคือไอดีนี้สวยเลยนะ มาเล่นคอมโบกับกับโจซีเนี่ย โคตรตึง แต่มันไม่ได้ไง คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวตู้อัปเดตก็จะ หมดไปแล้วนั่นเองนะ อืม ก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่มีโค้ชน่ารักแบบนี้ค่ะ
ยังไงตัวแบกเราก็เป็นเจนอสอยู่แล้ว หลังจากที่โดนเจนอสของ รอนตบไป อืม นั่นแหละฝังใจเลย
ทำให้หนู มีความสุขแล้วก็ยิ้มได้ค่ะ
ตีไปตีไป ไปตีไปรอบสุดท้ายก็น่าจะดันได้ถึง ตรงนี้แล้วมันหมุนเหี้ยอะไรเนี่ย มันหมุนเชี่ยอะไรเนี่ย อือฮึ หมุนนานซะด้วยดูทรง เร็ว หมุน หมุนอะไรเนี่ย โอเคเรียบร้อย ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็เป็นบอทหมดเลยนะ ก็ ถือว่าชิล จัดจัดเลย เนี่ยตอนนี้ก็เป็นคนหมดแล้วนะ ก็น่าจะดันได้ถึงแค่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มั้ง ว่าผมจะอยู่ประมาณไม่เกินท็อปร้อยนะ เพราะว่าเดี๋ยว ไปแรงต่อไปมันจะได้ง่ายๆหน่อยนึง มา ชิป ดูดีเอาไปปั้นอะไรได้อีก ชิป งั้นไม่มีแล้วละ งั้นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไป ละ